เอ้ยฝนจะตกแล้ว <laughs> โอ้ดูดิท่านผู้ชม จะพ่นสีทีไรอ่ะฝนแหมเหมือนแกล้งกันเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยทำไมล้อมันสีเดียววะ ย้อมแมวเหรอ
ฮะ
ย้อมแมวเหรอย้อมแมวเดิมมันสีฟ้า ลูกค้าอยากได้สีเขียวโหน่าปวดตับมาก
นี่สีฟ้าลูกค้าอยากได้สีเขียวเราก็จัดให้ครับนี่แหละ
<laughs> หัวจะปวดท่านผู้ชม
อะไรนะ
<laughs> ไม่เป็นไร
มีการบอกว่าอะไรนะพี่พ่นสีเขียวให้ผมได้ไหมไง
พ่นทับไปเลยบอกว่า เขาอยากได้สีเขียวเนาะก็คือยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมยังไงก็ ลูกค้าคือพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ นะไม่เป็นไรพ่นสีทับไปเลยนะครับก็อาจจะขึ้นใหม่ก็หลายวันก็คือไหนๆก็มีอยู่คู่หนึ่งนะครับอันนี้จะไป อุทัยเนาะ อุทัยธานีนะครับพรุ่งนี้จะไปส่งให้ไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่านะครับ ดูดิ
ไกลแล้ว
หมดตึบเลยอะ
ไกลแล้ว
ใกล้อะไร
ใกล้ฝนจะมา
<laughs> แค่นี้พอแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
แค่นี้พอแล้วเนี่ยเนาะ
เนาะเอาสีเขียวใบสีนี่ใบสีเขียวใบเนาะ
เออเนี่ยเออ ข้างนอกสีเขียวข้างในสีฟ้าประมาณเนี้ย
นะ
เนาะเออมันก็ได้นะ
พ่นใหม่ไหมฮะ
<laughs> ล้อ มีเรื่อยๆนะครับ อ๋อเดี๋ยวดูของในร้านกันนะผู้ชมอย่าบอกกันในร้านเดี๋ยวผมจะไปจดทะเบียนพาณิชย์อยู่ว่า จะไปขึ้นเป็นร้านเนาะตอนนี้ก็แจ้งเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วครับเรื่องสรรพากรนะครับ อยากเสียตามจริงมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าอยากเสียให้ลุงประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปจดทะเบียนการค้า มีคุบนี่เพาเลทนะท่านผู้ชม ใบเต็มนะครับลูกนะ5อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมตัวนี้ ทู 2,000 บาทนะครับท่านผู้ชมขายให้นะครับ 2,000 ถ้าเกิดว่าจะเอาสกีลากก็มีนะท่านผู้ชมเรามีอยู่ของเก่า500ฐานดอกบัว ตัวนี้ 1,200 ท่านผู้ชม พร้อมใช้นะครับ 1,200 แน่นแน่น <laughs> อันนี้ลูกปืน เปลี่ยนลูกปืนหน่อยก็ใช้ได้ไม่เปลี่ยนก็ใช้ได้นะครับ ฐาน 1,200 แต่คนงบน้อย อ๋อ อะไรอีก มีโค้งเข้ามาใหม่ท่านผู้ชมใหม่แกะกล่อง แต่ว่าเครื่องไม่อยู่แล้วนะครับเครื่องไปแล้วแหมไข่นะไวเหลือเกินเครื่องตัวนี้ไปแล้วเหลือเฉพาะโครงนะครับท่านผู้ชม แยกออกหมดเลยบางโคนก็ขายนะครับบางโคน 2,500 แยกท่านผู้ชมแยกออกหมดเลย เอาง่ายๆถ้ายังไม่แยกก็เอายกโครงไปก่อนนะโครงพร้อมใช้งานอย่างกันนี้นะครับ ใบล้อวง30ใบ5นะท่านผู้ชมดูใบนะครับ โอเคนะครับใบเต็ม โครงก็ เนี่ยถ้านกแท้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นรุ่นเดียวกับของพ่อตานะครับ
สัน
ฮะ
ผมสงสัยอ่ะ
ว่า
ของพ่อตาสันเป็นสีเขียวใช่ไหมอันนี้เป็นสีแดงนะ
อืม อืม
เป็นยังไง
ไม่รู้อะ
มันมีบางรุ่นก็เป็นสีเขียวอย่างนี้นะ
<laughs> เอ อ ของพ่อเป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีแดงไม่รู้
เออ
<laughs> เดี๋ยวดูให้ดูรูสลัก นี่นะครับรูสลัก
ไม่เต็มไม่รู้สึก
นี่นะครับดูสลักแหมเหมือนของอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่นะครับรูสลักก็ยังไม่สึกนะครับ โอเค ถ้าแยกบางโคนก็ 2,500 ไม่รวมขานะท่านผู้ชม แกะออก ไม่รวมขา 2,500 โหบังฝุ่นให้ดีไหมวะเนี่ย
บวชยาวเลยเนี่ย
<laughs> บังฝุ่ นมันใหม่มากฮะ
บวชยาว
ล้อถ้าล้อแยกตัวนี้ก็ 5,000นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าใบมันยังเต็มอยู่นะครับคือมันเหมือนของใหม่เลยอ่ะเนี่ยนะ30 ใบ 5ใบเต็มพร้อมกันฟังนะครับ ล้อ 5,000ถ้ายกเครื่อง <laughs> เครื่องไปแล้วถ้ายกบางโคน คือยกโครงเอาง่ายๆยกโครงก็ ตอนนี้ ราคาก็แรงหน่อยนะครับเพราะว่ามัน ของใหม่อยู่295ท่านผู้ชม29,500นะครับ นี่นะ ตรงนี้ยังไม่สึกนะครับ โอเคเนาะกำเดียว นั่นปึกนะครับ ยังไม่คอนคืออันนี้เดิมมาแต่โรงงานเลยนะครับ นี่นะครับผม ดูตรงไหนอีก
ตรงไม่เกี่ยว
ดูตรงไหนอีก ดูร่องสายพานไหม นี่นะครับร่องเต็มนะครับ ตามนั้นนะท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ 0982087412 นะครับหรือว่าเพจ Facebook คนโคกรถไถทองคำนะครับ อะไรอีกวะ อ๋อมี บางโคน บางโคนใหม่ๆนะครับ 3,500นี่นะครับเหลือก็ น้ำเงิน แดงแล้วก็เขียวนะครับ สามสี ฮะ หลังคาเหรอ ก็เกียวปรับตอนเอามานิดเดียวนะคนถามเยอะมากพอแต่เอามาเยอะขายไม่ได้สักอันเลย <laughs> โอ้โห เป็นเอามาก อันนี้ หลังคา TTK ตัวนี้เขาจะโป่งหน่อยครับมันจะโล่ง นี่นะครับตัวนี้ก็ 3,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ไม่แตกนะครับลองทุบแล้ว <laughs> ไม่แตก
ตาเดียวกันนั่นแหละ
ไม่แตก ตัวขยายฐานล้อ 3,800 นะครับ นี่นะ โฟกลิฟต์ 65,000 <laughs> ขายทุกอย่าง <laughs> ซื้อใหม่ <laughs> โอเคเนาะ ล้อพาย โอ้ลืมล้อพาย ล้อพายเยอะมากท่านผู้ชมพวกนี้คือ ยังโสดนะครับ
จริงๆไว้
นี่นะ
ภาพได้
50เอารุ่น50 4ใบ 3ใบ อันนี้ของยันมา ยันมา 51A นะครับ นี่ยันมา โอ้นี่มีเครื่องตัวนี้อีก <laughs> ตัวนี้ขายไม่ออกที่เลย เค <laughs> รื่องเดิมๆนะไม่เคยแกะ ยันมา 100 EDI ครับตัวนี้ 295นี่นะครับผม ปั๊มลมตัวนี้ ซื้อมา 5,000 ขาย 3,500 เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ
เขาขายให้ใครอะ
โอ้มันมีเยอะอยู่นะท่านผู้ชมคืออยากได้มีอะไรนะผมมีให้แน่นอนนะครับ พัดมา 10,000 <laughs> พาไปดูพัดมาเพราะว่า ผมซื้อมาแล้วไฟไม่พอท่านผู้ชมมันถ้าเกิดเป็นในหมู่บ้านเป็นไฟ380ใช้ได้อยู่นะ ผมซื้อมา13,000นะประมาณนั้นแหละ ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย ไฟไม่พอนะครับตอนนี้ ตัดดีอยู่นะ ขาย10,000ขาดทุนไปโอ้เยอะนะ 3,000 นะครับ แล้วก็กระทะกระทะนี่ก็มีเนี่ย 3,000 <laughs> หมดแล้วมั้งอีแตนโอ้เยอะ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ